จากฉันทะสู่ภพ วิวัฒนาการแห่งโลภะ ตอนที่ 7 ทิฏฐิและมานะ บริวารแห่งความยึดติด เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในการเดินทางผ่านวิวัฒนาการแห่งโลภะ เราได้เห็นการก่อตัวของมันจนถึงจุดสูงสุดคือ อุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น ในตอนนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงบริวารคู่สำคัญที่ทำงานเกื้อหนุนกับโลภะและอุปาทานอย่างใกล้ชิด บริวารคู่นี้คือเครื่องผูกมัดที่ละเอียดอ่อน และเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ตัวตนของเราดูเหมือนจะแข็งแกร่งและมีอยู่จริง องค์ธรรมคู่นั้นคือ ทิฏฐิและมานะ ประการแรกคือทิฏฐิ คำว่าทิฏฐิหมายถึงความเห็นผิด ตามหลักอภิธรรม ทิฏฐิเจตสิกจะเกิดร่วมกับโลภมูลจิต ชนิดทิฏฐิคตสัมปยุต ความเห็นผิดนั้นมักจะมาพร้อมกับความพอใจ และความยึดมั่นในความเห็นนั้น ทิฏฐิทำหน้าที่เป็นทฤษฎีเพื่อรองรับการกระทำของโลภะ เพราะเห็นผิดว่าตายแล้วสูญหรืออุเฉททิฏฐิ จึงทำให้เกิดความโลภที่จะต้องรีบกอบโกยความสุขในปัจจุบันให้มากที่สุด โดยไม่เกรงกลัวต่อบาป เพราะเห็นผิดว่ามีตัวตนที่เที่ยงแท้ หรือสัสสตทิฏฐิ จึงทำให้เกิดความโลภที่จะยึดมั่นในสิ่งต่างๆว่าเป็นของเรา เพื่อมาบำรุงบำเรอตัวเราที่เที่ยงแท้นั้น อุปมาเหมือนโจรที่มีตำราโจรศาสตร์เป็นของตนเอง ตำรานั้นจะคอยให้เหตุผลเข้าข้าง และสนับสนุนการกระทำผิดของเขาทำให้เขารู้สึกว่าการปล้นของเขาเป็นสิ่งที่ถูกต้องและสมควรแล้ว ประการที่สองคือ มานะคำว่ามานะหมายถึง ความถือตัว ความสำคัญตน มานะคืออาการของจิตที่พองตัวจากการเปรียบเทียบตัวเรากับผู้อื่น จำแนกมานะเป็นสามกลุ่ม กลุ่มละสามอย่าง คือ กลุ่มที่หนึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่าเรากเสยยะมานะ ความถือตัวว่าเราดีกว่าเขา เมื่อเราเห็นคนที่ด้อยกว่าในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปสมบัติ คุณสมบัติ หรือทรัพย์สมบัติ แล้วเกิดความคิดยกตนขึ้นว่า เราประเสริฐกว่าเขา เราเก่งกว่าเขา เป็นมานะที่พบเห็นได้บ่อยที่สุด แสดงออกเป็นการดูถูก เหยียดหยาม หรือภูมิใจในความเหนือกว่าของตน ขอ สทิสมานะ ความถือตัวว่าเราเสมอเขา เมื่อเราเห็นคนที่ด้อยกว่า แต่เรากลับลดตัวลงไปเปรียบเทียบ แล้วเกิดความคิดว่า ถึงเขาจะด้อยกว่าในเรื่องนั้น แต่ในบางเรื่องเราก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขาหรอก ซึ่งเป็นความคิดที่ซ่อนความดูแคลนไว้ลึกๆ ว่าโดยพื้นฐานแล้ว เราควรจะดีกว่า เป็นมานะที่ละเอียด แสดงออกเป็นการถ่อมตนจอมปลอม หรือการไม่ยอมรับความจริงว่าตนเองอยู่ในสถานะที่สูงกว่า ก หินะมานะ ความถือตัวว่าเราด้อยกว่าเขา เมื่อเราเห็นคนที่ด้อยกว่า แต่กลับเกิดความคิดที่ซับซ้อนขึ้นมาว่า ดูสิ ถึงเราจะดูดีกว่า แต่ความจริงแล้ว เรากลับมีความดีไม่เท่าเขา เขาจน แต่เขามีความสุข ส่วนเรากลับทุกข์ เป็นมานะที่ละเอียดอ่อนที่สุดในกลุ่มนี้ แสดงออกเป็นการน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาของตน แม้จะอยู่ในสถานะที่สูงกว่าก็ตาม กลุ่มที่สองเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่เสมอเรา ก็เสยยะมานะ ความถือตัวว่าเราดีกว่าเขา เมื่อเราเห็นคนที่มีฐานะ ความรู้ หรือความสามารถทัดเทียมกับเรา แต่เรากลับพยายามหาจุดเล็กๆ น้อยๆ มายกตนว่า ถึงจะเท่ากัน แต่เราก็ยังเก่งกว่าในเรื่องนี้ จะแสดงออกอาการเป็นการแข่งขัน ชิงดี ชิงเด่น ไม่ยอมรับว่าผู้อื่นเสมอกับตน ขอ สัทธิสมานะ ความถือตัวว่าเราเสมอเขา เมื่อเราเห็นคนที่เสมอเรา แล้วเกิดความคิดยอมรับว่า เรากับเขาก็เหมือนเหมือนกัน ทัดเทียมกัน เป็นมานะที่แสดงออกถึงความเป็นเพื่อน หรือคู่แข่งที่สมศักดิ์ศรี ก หินะมานะ ความถือตัวว่าเราด้อยกว่าเขา เมื่อเราเห็นคนที่เสมอเรา แต่เรากลับรู้สึกว่า ถึงจะดูเหมือนเท่ากัน แต่ลึกๆแล้วเราสู้เขาไม่ได้หรอก จะแสดงอาการออกเป็นการขาดความมั่นใจ หรือความน้อยเนื้อต่ำใจเมื่อต้องอยู่กับคนที่ทัดเทียมกัน กลุ่มที่ 3 เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่สูงกว่าเรา ก็เสยยะมานะ ความถือตัวว่าเราดีกว่าเขา เมื่อเราเห็นคนที่สูงกว่าอย่างชัดเจน แต่เรากลับไม่ยอมรับ และพยายามหาข้อบกพร่องของเขามาติเตียน เพื่อยกตนขึ้นว่า ถึงเขาจะสูงกว่าในเรื่องนั้น แต่ในเรื่องศีลธรรมเราดีกว่าเขา เป็นมานะที่กระด้าง แสดงออกเป็นการไม่เคารพผู้ใหญ่ หรือการลบหลู่คุณท่าน หรือมักขะ ขอ สทิสะมานะ ความถือตัวว่าเราเสมอเขา เมื่อเราเห็นคนที่สูงกว่า แต่เรากลับพยายามที่จะยกตนขึ้นไปตีเสมอว่า สักวันหนึ่ง เราก็จะเก่งเท่าเขา เราไม่ได้ต่างจากเขามากนักหรอก จะแสดงอาการออกเป็นการตีเสมอ หรือปลาสะ ไม่ยอมรับในคุณวุฒิหรือวัยวุฒิที่สูงกว่า ก หินะมานะ ความถือตัวว่าเราด้อยกว่าเขา เมื่อเราเห็นคนที่สูงกว่า แล้วเกิดความคิดยอมรับว่า เรามันช่างต่ำต้อยด้อยค่า เราไม่มีวันที่จะเทียบเขาได้เลย เป็นมานะที่แสดงออกถึงความน้อยเนื้อต่ำใจ ความท้อแท้สิ้นหวัง เมื่อโลภะทำให้เกิดการยึดมั่นในความดี หรือความสำเร็จของเรา ซึ่งเป็นอุปทาน มานะก็จะเข้ามาเปรียบเทียบกับผู้อื่น แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราดีกว่าเขา ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความริษยาต่อไป อุปมาเหมือนคนที่หลงรักเงาของตัวเองในน้ำ ซึ่งเป็นอุปทาน มานะก็คือการที่เขาคอยชะโงกดูเงาของคนอื่นที่เดินผ่านไปมา แล้วก็เปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาว่า เงาของเราสวยกว่า สูงกว่า หรือต่ำกว่าเงาของเขา หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายนี้คือ 1. ทิฏฐิและมานะ คือเสาหลักของอัตตา ถ้าอัตตาหรือตัวตนเปรียบเสมือนบ้าน สักกายทิฏฐิก็คือเสาเอกของบ้านหลังนั้น คือความเชื่อพื้นฐานว่า บ้านหลังนี้มีอยู่จริง ส่วนมานะก็คือ การตกแต่งและการต่อเติมบ้านหลังนั้นให้ดูหรูหรา ใหญ่โตและสูงส่งกว่าบ้านของคนอื่น กิเลสทั้งสองตัวนี้ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างและหล่อเลี้ยงตัวกูของกูให้แข็งแกร่งขึ้น 2. ทิฏฐิและมานะเป็นสังโยชน์ที่ละได้ต่างระดับกัน แม้จะทำงานร่วมกัน แต่กิเลสสองตัวนี้มีความละเอียดแตกต่างกัน ทิฏฐิโดยเฉพาะอย่างยิ่งสักกายทิฏฐิเป็นสังโยชน์เบื้องต่ำ ซึ่งจะถูกละได้เด็ดขาดโดยพระโสดาบัน คือพระโสดาบันไม่เห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนอีกต่อไป ท่านรู้แล้วว่าบ้านหลังนี้เป็นเพียงสิ่งที่ประกอบขึ้นมาชั่วคราว แต่มานะเป็นสังโยชน์เบื้องสูง ซึ่งจะถูกละได้อย่างสิ้นเชิง โดยพระอรหันต์เท่านั้น คือแม้นพระโสดาบันจะรู้ว่าบ้านไม่ใช่ของเรา แต่ท่านก็ยังคงรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของบ้านนั้นอยู่ จึงยังคงมีการเปรียบเทียบกับบ้านอื่นอยู่บ้าง 3. การดับทิฏฐิและมานะด้วยปัญญาที่เห็นอนัตตา หนทางที่จะทำลายบ้านแห่งอัตตานี้ได้ คือการใช้ปัญญาเข้าไปรื้อถอนเสาเอกของมันเสียก่อน คือการเจริญวิปัสสนาจนเห็นแจ้งในความเป็นอนัตตา เมื่อปัญญาทำลายสักกายทิฏฐิลงได้ มิจฉาทิฏฐิอื่นๆ ก็จะพังทลายตามลงไปด้วย จากนั้นเมื่อปฏิบัติในมรรคเบื้องสูงขึ้นไป ปัญญาก็จะยิ่งละเอียดขึ้น จนสามารถเข้าไปทำลายความรู้สึกเปรียบเทียบ คือมานะได้อย่างสิ้นเชิง เมื่อทั้งทิฏฐิและมานะดับสิ้นลง บ้านแห่งอัตตาก็พังทลาย เหลือแต่เพียงความว่าง อันเป็นอิสระอย่างแท้จริง ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร